ตัวนี้น้ำยา flushing นะครับ แถมให้สำหรับลูกค้าที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจรังสิตนะครับ ถือว่าเป็นค่าโฆษณาเป็นน้ำใจให้กัน อันนี้กล่องโซล่านะครับของเชฟนะครับ จะใช้สองลูกนะครับ ที่ร้านก็จะใช้เป็นกล่องแท้นะครับ เปลี่ยนพร้อมกันทั้งสองลูกนะฮะอันนี้ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ไขยี่สิบนิวตัน มีกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน O-ring นะครับ O-ring มาในในชุดของเขานะครับ อันนี้กรองก็ไขยี่สิบห้านิวตันนะครับ นี่ Super Diesel Additive นะครับ ล้างเขม่า เคลือบวาล์วนะครับ ไม่ให้วาล์วเกิดเขม่า อันนี้ ล้างหัวฉีดนะครับ Diesel Purge นะครับ Diesel Purge ในล้างหัวฉีดนะครับ ผสมในถังก็ได้นะครับ สำหรับรุ่นที่ไม่สามารถที่จะ กรอกลงไปในหม้อกรองโซล่าได้นะครับ ล้างฝาถังให้ด้วยนะครับ หลายคนหมดแต่ล้างรถนะลืมล้าง ตรงนี้เด็กปั๊มทำหกนี่เป็นคราบเหนียวเลยนะครับ